ต้นกุมารดำเรียกทรัพย์นะครับผม เป็นไม้ตระกูลฟิโลเดนดอนนะครับผม ใครปลูกแล้วนะครับผม มีความเชื่อกันว่าป้องกันสิ่งชั่วร้าย ป้องกันสิ่งไม่ดีนะครับผม แถมยังเรียกทรัพย์ เรียกเงิน เรียกทอง เรียกโชคลาภนะครับผม ดังชื่อว่ากุมารดำเรียกทรัพย์นะครับผม ต้นนี้นะครับอยู่ในกระถาง สิบ นิ้วนะครับ ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาท เลี้ยงง่ายมากนะครับผม รดน้ำวันละครั้งครับผม แล้วก็เลี้ยงใต้ร่มลำไรนะครับผม จะสวยงามมากๆ ต้นเทพมงคลนะครับผม เทพมงคลนะครับ เป็นไม้ตระกูลดิฟเฟนบาเชียนะครับผม ลักษณะใบยาวเรียว พื้นใบสีขาวนะครับผม ชื่อนะครับดีมากๆนะครับ เทพมงคลมีความเชื่อกันว่าใครปลูกแล้วนะครับ ขอพรกิจการอันใดก็ประสบความสำเร็จนะครับผม กระถางนี้นะครับ ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม ต้นโชคเก้าชั้นดำนะครับผม เป็นไม้อยู่ในตระกูลแอนทูเรียมนะครับ หรือหน้าวัวใบนะครับ ลักษณะนะครับ แตกต่างหลายอย่างมากเลยนะครับ โดยต้นนี้นะครับจะเป็นโชคเก้าชั้นดำนะครับผม เป็นชั้นซ้อนกันสวยงามมากๆเลยนะครับผม ผู้ใดที่ปลูกแล้วนะครับผม มีความเชื่อกันว่าจะมีโชค มีลาภ มีเงิน มีทองนะครับผม ดังชื่อโชคเก้าชั้นนะครับผม มีโชคหลายชั้นนะครับผม ต้นนี้ก็เลี้ยงง่ายมากๆนะครับ เลี้ยงร่มลำไรนะ กระถางนี้นะครับอยู่ที่ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม ต้นเศรษฐีก้านป่องนะครับ เป็นไม้มงคลที่มีชื่อดีมากๆเลยนะครับผม ใครปลูกแล้วนะครับ เชื่อว่ารวยทรัพย์รวยเงินนะครับผม ต้นนี้นะ ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม ต้นนกน้อยนำโชคนะครับ ต้นนี้นะครับมีความสวยงามมากๆเลยนะครับ โดยดอกของเขานะครับ จะออกรวมตัวกันนะครับ เป็นนกเหมือนเกาะกลุ่มพูดคุยกันเลยนะครับผม แต่ต้องเลี้ยงแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ต้นนี้นะครับผม มีความเชื่อกันว่าถ้าใครปลูกประดับหรือมีไว้ครอบครองนะครับผม ก็จะนำพาแต่ความโชคดี โชคลาภ มั่งคั่ง มั่งมีนะครับผม ดังชื่อนกน้อยนำโชคเลยนะครับผม น้องนะครับ มีความแบบสวยงามนะครับ สีหวานๆแบบนี้เลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับผม ก็ติดต่อสอบถามเจมาได้เลยนะครับผม แล้วก็เลี้ยงง่ายมากๆเลยนะครับผม เลี้ยงแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หน้าบ้าน รดน้ำวันละครั้ง หรือเช้าเย็นได้เลยนะครับผม ต้นวาสนาราชินีนะครับผม น้องนะครับมีความสวยงามมากๆนะครับผม ลายใบมีเอกลักษณ์สวยงามแบบนี้เลยนะครับ ใครปลูกแล้วนะครับ เชื่อกันว่ารวยเงินรวยทองลาภยศนะครับผม ต้นนี้นะครับ ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม ต้นเสน่ห์จันดำนะครับผม ใครปลูกแล้วมีเสน่ห์เมตตามหานิยม แถมยังมีโชคมีลาภเรียกเงินเรียกทองได้อีกนะครับผม ฟอร์มกอสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ